สวัสดีค่ะ อืม ลองให้มืด สวัสดีทุกท่านนะ อืม ลองให้มืดขึ้นลองเรื่องอย่างจ๊ะ อืม คอยเป็นผู้หนึ่งที่ถือร้องในเรื่องที่ดินจ้า
ข้อยผ่านก่อนหมู่แล้ว
คอยเป็นรุ่นพี่ คุณมิมี่ หนูเป็นรุ่นพี่จ้ะนะ หนูไม่ได้เป็นคนร้อง <laughs> เข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะ เออ คอยเป็นรุ่นพี่ จ้าคนคอยเป็นรุ่นพี่ อืม นะ เออ ถ้าจะร้อง อ่า ถ้าจะร้องก็ร้องให้หมดก็โอเคนะ เออ ก็คอยก็จะได้มีมูนะ เออ จะได้มีเพื่อนนะ จะได้มีเพื่อน เออ ใน ใน ในเรื่องของเรื่องแบบนี้เนาะ อืม อืม เออ ตอนเขาร้องพ่อพระเอกอ่ะ เออ ร้องพ่อพระเอกก็คือที่ดินค่อยนี่แหละ คือค่อยนี่แหละเป็นรุ่นพี่นะ เออ เดี๋ยวก็จะมีรุ่นน้องมาตามตามมา <laughs> จ้า สวัสดีคุณกินแหลกเด็ดสบายจ้า อืม ค่ะ บอกว่า นางบอกว่าเจ้าของที่อนุญาต เออ ให้นางปลูก อ๋อ จ้า เจ้าของที่ก็พิษแล้วจ้าบัดนี้ เออ <laughs> เออ อืม สนุกดี อ้อมกับมวนกับมาทำไม เออ สามารถร้องได้นะ อืม คุณมิมี่ ใครที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยสามารถร้องได้ร้องได้หมดเลยนะอืมมาเลยจ้ะ
ลองเลย
มาเลยนะเออ
ของเรามันผ่านแล้ว
ของของเราถูกร้องเรียนไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะ อืม ของเราถูกร้องเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
เสียเงินเรียบร้อย
แล้ว เออ ประเด็นใหม่ก็เกิดขึ้น ประเด็นใหม่อะไร ประเด็นใหม่ในเรื่องของการ เออ ร่วมหุ้น <laughs> ร่วมหุ้น คุณมิมี่ อันร่วมหุ้นนี่ มันมีความผิดไหม ในที่ของป่าสงวนน่ะ ถาม ถามคืนหน่อย ถ้ามันมีความผิดสิไปร่อง เออ เอา เออ ไปทั้งหมู่บ้านนี่แหละ อืม คุณมิมี่ คอยถามแน่ผู้รู้ ร่วมหุ้นในที่ของรัฐนี่ เออ ผิดไหม <coughs> อืม พี่ปานีว่าไง โอ้คอมเมนต์ อืม ค่ะ รำคาญมาเลย <laughs> แล้วแต่แอดมินจ้า <laughs> เออ มิมี่ หรือแมวแมว หรือจังไหน เออ อืม <laughs> สิมาปวนบอกคอยบอกน้ำดีเธอได้นี่ให้เกียรติมากๆเลยนะนี่เออเพราะว่าคุณไม่ได้หยาบคายกับฉันเนาะอืมนะเออไม่รู้ไม่มีความรู้จบป หก โอ้แต่ว่าแต่ว่ามาแนะนำให้ร้องไม่มีความรู้แล้วมาแนะนำคนอื่น โอ้ เนาะอืม ไม่มีความรู้แต่มาแนะนำคนอื่น ยังไงวะอืม <laughs> หรือไรไร เออ มาบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าเป็นการเช่าล่ะเป็นการร่วมหุ้นกันล่ะเออ เออคิดว่าจะรอด <laughs> ไปศึกษามาใหม่ยาน <laughs> ไปศึกษามาใหม่นะ <laughs> เออ ไปไปหาเบิงมาใหม่เออจ้า แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายหรอกนะแต่เราเราเราอยู่ในพื้นที่เรารู้ว่าพื้นที่ที่นี่นะคะอืม คอยว่าผิดคอยว่าผิดคุณพลี่ คอยว่าผิด ว่าเราเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเรื่องข้อกฎหมายแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่เราพอจะรู้ว่าที่แถวนี้มันซื้อขายกันไม่ได้นะหนึ่งนะสองก็คือการอ่ามันไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆนะมันไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆคือเขาเรียกว่าไม่มี ใบ เขาเรียกว่าอย่างวะใบกรรมสิทธิ์นะแม่อืมค่ะ เออ <laughs> มันไม่มันเป็นแบบนี้มานานแล้วเราก็รู้ว่าเอาวิถีของคนที่นี่มันเป็นแบบไหนนะคะอืม แต่เรารู้อยู่ว่า หนึ่งคือซื้อขายกันไม่ได้หรือถ้าจะเปลี่ยนมืออะไรกันแบบนี้นะมันจะทำมันจะทำได้แค่การลักลอบจะเอามาแบบพูดเปิดเผยหรือว่าอะไรแบบ แบบว่าให้มันถูก ให้มันถูกต้องตามกฎหมายมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันทำได้แค่การลักลอบ อืมนะที่แถวนี้น่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมันก็ทำผิดกันเยอะแยะแหละมันก็มีการลักลอบกันเยอะแยะแหละอืม แต่ว่าเราไม่ได้สน <laughs> เราไม่ได้สนในกรในเคสคนเคเคสอื่นไงเออเข้าใจบอเออนี่ยังล่ะเป็นยังล่ะ เออสนแต่กรณีนี่สนแต่เคสนี่สนแต่พื้นแอนที่ดินพื้นนี้มีอะไรไหมเออแค่นี้เอง ที่บอกมาชวนไปไปร้องทางหมู่บ้านกูบ่ไป เป็นอย่าง จะไปก็ไปทำไมอืม อืม <coughs> อ๋อ ครอบครัวนี้นะมันคือมีอำนาจแท้นะคะอืม เนาะ ข่อยก็ยังงงอยู่ ค่ะ <laughs> ข่อยก็ยังงงอยู่คือมีอำนาจแท้ คือมาเหนือเมฆแท้จ้า ค่ะ ใช่ค่ะถ้าไม่ทำกินต้องคืนต้องคืนนะคะห้ามขายห้ามห้ามซื้อห้ามขายหรือห้ามห้ามให้เช่าหรือห้ามมอบให้ผู้อื่นโดยพละการโดยโดยใช้อำนาจตัวเองมอบนะเออมันไม่ได้จ้าอืมนะ ตัวนี้นะเราเข้าใจกันดีนะคะอืมแต่จากการที่มีการซื้อขายเปลี่ยนถ่ายมือกันอ่ะอืมมันทำได้แค่ลักลอบนะคะแต่ถ้าทำให้มันถูกกฎหมายนะมันไม่ได้จ้า ถ้าไม่ได้ผิดแล้วออกมาดิ้นทำไมเมนค่ะพี่มาอาเออไม่ได้ผิดดิ้นเฮงเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้น่ะเออ นอกเหนือจากการเอ่อเอาวัดเป็นตัวประกันอืม เอาวัดมาเป็นอันเงื่อนไข เออในให้ในการให้เราหยุดแล้วนะคะ มาวันนี้ มาอีกสองเรื่องแล้วนะคะอืม คือเรื่องของการขโมยพญานาค การขโมยพญานาคแล้วก็อะไรเสาสัญญาณค่ะทีนี้น่ะอืมเสาสัญญาณโทรศัพท์ของ เอ ไอ เอส แล้วก็ True Move <laughs> มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าเงื่อนไขเอาดิเอาดิอืม จ้าเอาดิ เอาดีเอาดีนี่แหละใช่สนพอเอาดีเอาดีนี่แหละ มึงอย่าไปลองมึงก็ไปลองเลยแล้วเออนะ อืมมันหาว่า เจ้าของที่ที่ให้เช่าที่ในการตั้งสัญญาณโทรศัพท์ได้รับค่าตอบแทนจาก ได้รับค่าตอบแทนจากการให้เช่าที่นะทำไมไม่ผิดมันว่าจั่งซี่ ให้ไปตรวจสอบดูซิมันว่ามึงสิไปมึงก็ไปหลุดเลี้ยวเออกูบ่ไปกูอยากใส่สัญญาณ <laughs> กูบ่ไปได้กูอยากใส่สัญญาณโทรศัพท์อืม <laughs> เม ล่าสุดอันนี้คือล่าสุดจ้า <laughs> กันมึงไปมึงอะนับไปโหลดเด้อตีนน่ะเด้อเออ เขารอคอยสัญญาณโทรศัพท์มากี่ปีมันเพิ่งจะมาได้มากี่ปีนี่เองอืมพอมาได้มึงสิมามึงสิไปลองเรียนเขาสันบอเออให้เขามายกสัญญาณออกจากนี่บอเออมึงสิเฮ็ดจังไดบาตานี่ <laughs> มึงสิเฮ็ดจังไดกันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์มึงสิเฮ็ดจังไดบาดนี้ <laughs> คืองั้นงงงงในความขืดมึงเนาะเออ จ้า มันบ้าหาทางออกดิเมนค่ะเอาดีเอาดีเออ ถ้ามึงกล้าร้องเรียน <laughs> กูก็จะ
กูจะไปยกเสาสัญญาณโทรศัพท์ออก
อย่าลืมนะเออพญานาคมีมูลค่าเท่าไหร่เออพญานาคมีมูลค่าเท่าไหร่หนึ่งล้านสามแสนบาท <laughs> พวกมึง พ่อพระเอกและแม่นางเอกขโมยอืมขโมยไปจากป่าไม้เพื่อไปเป็นของตัวเองที่จำปาดง <laughs> มึงจะเอาไหมเอาดีเอาดี <laughs> เปิ้นว่า <laughs> กูว่าตื่นไหลมึงตื่น <laughs> แต่ไม่ได้คอมเมนต์นะคิดในใจโอ้ยอืมตื่นไหลมึงตื่น <laughs> มึงไปดูใส่ม้ามือเขาตัดสินโอ้ยบักอันนี้อืมค่ะ